สวัสดีค่ะ วันนี้มาที่ ตำหนักของพ่อผ้าขาวอยู่ที่วัด บ้านหนองบัวบาน วัดศรีมังคลารามนะคะ พอดี น้องชายเข้ามาทำบุญนะคะ แล้วก็ อาจจะมาขอโชคลาภนะคะกับพ่อ พ่อปู่ผ้าขาวนะคะ ขอทำบุญนะคะ เป็นตำหนักปู่ผ้าขาวนะคะ อยู่ที่ อำเภอเพนอำเภอพิบูลรักษ์ค่ะอำเภอพิบูลรักษ์ ค่ะ เพื่อจะมีแนวทางโชคลาภเนาะ โชคลาภวันนี้ก็ ของปู่ผ้าขาวนะคะก็ สี่เก้าห้าล่างหกสี่นะคะของปู่ผ้าขาว ของตำหนักนี้นะคะ เป็นแนวทางเนาะเป็นแนวทางของคน ที่ชอบเสี่ยง ค่ะ พอดี น้องชายมาทำบุญค่ะ นี่ค่ะเครื่องเส้นรอรอปู่ผ้าขาวอยู่ค่ะ แล้วก็เราก็มีโอกาสไปทำบุญที่วัดนะคะ นี่ค่ะ ตรงข้ามนี้ก็เป็นวัด ศรีมังคลารามนะคะ เข้าไปแล้วค่ะในวัดไปทำบุญมาแล้วก็แวะหา พ่อผ้าขาวนะคะ อยู่ในวัด อยู่ในบ้านท่านอยู่ในวัดแล้วก็ตามออกมาทำบุญอยู่ที่สำนักท่านค่ะ นี่คือสำนักของปู่นะคะ ก็เป็นบ่อเต่าบ่อน้ำ นี่ค่ะมีเต่า ขอโชคนะคะ สวยมาก สำนักปู่นี่คือปู่ผ้าขาวนะคะ ปู่ผ้าขาว อยู่ที่อำเภอพิบูลรักษ์นะคะ ที่มาเอาโชค กำลังจัดดอกไม้ แต่งขันห้าอยู่นะคะ ดอกไม้ขาว
มาแล้วครับ
ยกของ
อืม
ยกอธิษฐานเอา เปิดดวงเปิดทรัพย์เปิดสิน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธคารวตาธัมมคารวตา สังฆคารวตาสิกขาคารวตาปะมะมะคารวตากุปัสสะอาจาคารวนังอาหังวันทามิ <coughs> ข้าพเจ้าขอไหว้เทพเจ้าสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินที่รูปพระนามก็ดีไม่รูปพระนามก็ดี ขอให้มาปกปักรักษามาประทานพรให้แก่พวกข้าพเจ้า พร้อมครอบครัวขอให้ทำมาค้าขึ้นขอให้มีเงินขอให้มีทอง ให้ได้แก้วสารพัดนึกนึกสิ่งใดก็ขอให้สมความนึกคิดปรารถนาสิ่งใด ก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนเจริญพรในพระพุทธศาสนาด้วยเถิดกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอโหสิกรรมกรรมทั้งหลายฝูงนี้ฝูงขาทั้งหลาย ได้รับหน้าก็ดีรับหลังก็ดีรู้ก็ดีบ่รู้ก็ดีขอกราบคารวะแก่พระพุทธรูปแก้วและพระบาทพระธาตุเจดีย์ พระศรีมหาโพธิ์ขออย่าได้ผูกพยาบาทขาดธรรมเวียนเกียงฝูงขาทั้งหลายจัตตโลนว่าธรรมทั้งหลายสี่ดวงคืออายุวันะสุขะโลคาภาวะตนหาคติภาวะตนหก จงเสด็จเข้ามาคำคงองค์คาแห่งฝูงขาทั้งหลายอัตตปะภาวะตนเจ็ดจงเสด็จเข้ามาคำคง องค์คาแห่งฝูงขาทั้งหลายจัตตโลนว่าธรรมทั้งหลายสี่ดวงคืออายุวันะสุขะโลคาภาวะตนหาคติภาวะตนหก จงเสด็จเข้ามาคำคงองค์กายังปุงกาทั้งหลายอัตตปะภาวะตันเตจงเสด็จเข้ามาคำคงองค์กายังปุงกาทั้งหลายจัตตโลนวาธรรมทั้งหลายสี่ดวงคืออายุวันนะสุขะโลคาภาวะตนหาปฏิภาวะตนหกทุกปีทุกเดือนทุกมือทุกวันทุกนาฬิกานิพพานะปัจจโยโหตุ ภุมมัสมิงทิสาภะเคสันติทิวามหิติกาเตปิยมิอนุลักขันตุอโลกเยนะสุเกนะจาสุปะพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนังโภชนังอุตกังวลังปริพุนทันตุเทวตาไสยมังคลานุภาเวนะสัพพสติภวันตุเมเจ้าทีเจ้าพุ่มอยู่แล้วหรือยังสักขจังอนุตตโลสัมมาทิยามิพุทโธบังเกิดเปิดโลกพระอรหันต์ธัมโมบังเกิดเปิดโลกพระอรหันต์สังโฆบังเกิดเปิดโลกพระอรหันต์อุทธังอัตโทโทอัตถังอุตอัตโทโทอัตถังอุตสาธุสาธุสาธุปริตวานเมตังพเมตตาปทันตาวิจิตตจิตตาปริตังปนันตุสักขีคามีจรูเปคิริสิกาลตเตจันตลิเกวิมาเนทิเปรเทจคาเมตลุวนาคาเนเคหวัตุมิเกเตปลุมาจยันตุเทวาสลาทลาวิสมียัคขคันตปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนีลวาจนังสาธโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกโลยัมมทันตาธัมมัสสวนกโลอะยัมมทันตาธัมมัสสวนกโลยัมมทันตาสาธุสาธุสาธุกาสะข้าพเจ้าขอไว้ดวงแก้วดวงดีดวงปีติดวงพิเศษน้ำคุณครูบาอาจารย์น้ำบกสมเด็จพระสัมมา พระสัพพัญญูพระโคดมเจ้าพระอรหันตาเจ้าความข้าพเจ้าขอไหว้พญาอินทร์พญาพรหมทุกตนทุกองค์คุณพระพุทธเจ้ามีห้าสิบหกคุณพระธรรมเจ้ามีสามสิบแปดคุณสังฆเจ้ามีสิบสี่คุณบิดายี่สิบเอ็ดคุณมารดามีสิบสองคุณพระพุทธมีแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ท้าวผู้ใหญ่นางกุลีท้าวอุสุนางอุซีท้าวบุญสงนางพระลงท้าวกุงพระลีนางหน่อยพระนีผู้ยังน้ำให้กินผู้คำดินให้อยู่เทวบุตรเทวดาพญาอินทร์พญาพรหมพญายมราชในอากาศทั่วทิศตาฝูงหมู่เทวดาเจ้าทั้งหลายมีภูมิเทวดาเป็นเขามณีลูกหลานขอกราบอาราธนานิมนต์ลงมาลูกค้าทั้งหลายทั้งเมีย <coughs> ทั้งแปดทิศทิศบุรพาทิศอาคเนย์ทิศทักษิณทิศหรดีทิศปัจฉิมทิศพายัพทิศอุดรทิศอีสานพร้อมปูอาสีโทญาปทุมมาอ่าปูตาปูอ่าผาขาวอ่าปูพนาให้ปูวิบุญมุนีลูกหลานได้เดินทางมาจากบ้านไหนก่อนคุณแม่
สกลนครจ้ะ
มาจากสกลนครได้มากราบสักการะบูชาได้นำอ่า ผลหมากรากไม้หรือว่า
ดอกไม้ธูปเทียน
ดอกไม้ธูปเทียนมาถวาย บายสีก็ขอให้ลูกให้หลานที่เดินทางมามื้อนี้ให้
คำอะคำพู
มีความความสุขความเจริญ ลูกหลานได้เดินทางมาหาได้ของมาถวายก็มื้ออื่นก็เป็นมื้อหวยออกเลขออกก็ขอให้ดลบันดาลประทานพรให้ผู้นำไปฮอดบ้านฮอดช่องผู้เพิ่นมีหูแก้วตาทิพย์ให้ลูกให้หลานมีโชคมีลาภให้ได้ถือหวยรวยเบอร์หรือว่าให้ไปเข้าในความฝันก็ได้เด้อผู้เอ้ย
ลูกผลไม้
อ่าที่บอกแล้วหรือว่ามาย้ำต่ออีกให้ลูกให้หลานมีโชคมีลาภไปสิได้มาหาเงินมาสร้างมาแปลงเด้อ
สาธุให้ถูกหวยรวยเบอร์เด้อปู่เอ้ยให้ได้หมดทุกคนจะได้กลับมาสร้างมาแปลงด้วยกัน สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมังสุปพยัญชนะสัมปันนังสาลินังโภชนังปะกังวลังปริภุญชันตุเทวตาสยมังคลานุภาเวนะสัพพโสติภวันตุเมเจ้าที่เจ้าภูมิอยู่แล้วเลี้ยงสักจังอนุตตโรสัมมาทิยามิสาธุสาธุ
สา ธุ สา
รับพรเด้อ
จ้า
ยะถาวาริวหาภูราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังปะกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมินตันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ
อันนี้ก็มันเป็นลายมือที่ได้ทายออกพอดีเนาะ
จ้า
แค่นี้
ค่ะปู่อัน เอฟ ซี ว่าไม่มีไอ้ตัวงามตัวดีให้ลูกหลานบ่เพิ่นว่า
อันนี้ก็
ไม่ไอ้มีโชคมีลาภให้ลูกหลานเนาะเผื่อแผ่ไปแน่เพิ่นว่า
การ เขียนอยู่ในสมุดพุ่นละเนี่ย
อ๋อจ้ะ
ตัวเพิ่นให้แต่เมื่อพุ่นละ
เก้าห้ากับไอ้หกสี่นะเนาะพ่อเนาะ
เออ แม่นเอาตัวนั้นล่ะ
จ้า จ้าตัวนี้ไม่เปลี่ยนแปลงแล้วเนาะปู่
บ่เปลี่ยนดอกคันแม่น
ครับนี่ครับ
เอ่อจังไดก็ เพราะว่ามื้อแลงก็สิได้ไปเว้าไปบ่นเล่าต่อ
จ้าให้ออกตัวนี้เหยียบไว้เลยเนาะปู่
ตัวนี้บ่ให้เปลี่ยนไปทางใดเพราะว่าคนก็ซื้อมาแล้วจังซี่นะ
ค่ะเก้าห้าหกสี่นะคะ เอฟ ซี ปู่พูดว่าไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ
บ่เปลี่ยนบ่นั่นดอกแต่ว่าซุ่มต่อลงมาท่านได้เบิ่งแล้วบ่ซุ่มต่อลงมา
ยังค่ะเดี๋ยวจะเข้าไปดูใหม่
เดี๋ยว เดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่งเบิ่งให้เบิ่งก็ได้เดี๋ยว
ค่ะ
ครับผม
คอยดูนะคะ เอฟ ซี ก็เสี่ยงโชคกันนะคะเผื่อว่าจะได้ทำบุญร่วมกันกับพ่อผ้าขาวนะคะให้เกิดว่ามีบุญสายสัมพันธ์ที่ดีกัลยาณมิตรบุญพรานิสงส์สินเสมอเนาะเราก็จะอาจจะได้สิ่งดีๆเข้ามา ที่จะช่วยวัดวาอารามได้ปัจจัยมาช่วยพ่อผ้าประขาวได้สร้างร่วมสร้างด้วยกันเนาะนี่นะคะค่ะพ่อยกนะคะ
ครับอันนี้ก็คือบ้านเลขที่เราที่นี่ล่ะ
บ้านเลขที่ปู่ครับผม
นะคะนี่นะคะ
ครับ
สี่เก้าห้านี่แหละทับ หกสี่
อ่า
อันนี้ก็เรียกบน
นี่นะคะแนวทางนะคะ
แนวทาง
เป็นแนวทางของ
แต่ว่าไปออกเลขกันเล่าวแล้วเขาเจ้านำเงินมาถวายมื้อนี้อยู่
เจ็ดเก้า
ถือทั้งสามตัวเลย
ใช่ไหมคะ
ไปออกเลขประเทศลาว
อ๋อ
พอดีบอกปั๊บเพิ่นก็ซื้อจังซี่นะ
จ้า
เพิ่นได้เพิ่นก็ได้แสนกว่าบาท
สามแปด
จ้าโอ้สาธุสาธุ
สองแปดสามแปด
ให้เป็นแนวทาง เอฟ ซี นะคะถ้า เอฟ ซี ท่านใดที่ ชอบชื่นชอบก็ลองเสี่ยงดูเนาะคืนนี้ถ้ายังไงถ้าได้ก็ ก็มาช่วยพ่อเขาสร้างเนาะเพราะว่าพ่อก็กำลังสร้างบ่อพญานาคแล้วก็สร้างตรงศาลปู่ผ้าขาวนะคะ
หลาย หลายอย่างอยู่แม่น ทั้งดอนปู่ตาก็แม่น
ดอนปู่ตาด้วยใช่ไหมพ่อเนาะโอ้จะได้มาร่วมสร้างด้วยกัน
ครับครับแม่นอันเงินก้อนเดียวกันเบิด ครับครับอ่า
จ้ะจะได้ นี่นะคะ เอฟ ซี นะคะ แนวทางนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ งวดนี้เฮงๆ
เป็นแนวทางครับเป็นแนวทาง
รวยๆนะคะ ขอให้โชคดีกันทุกท่านนะคะสวัสดีค่
นะครับบ้านเลขที่ปู่แล้วก็
สาธุ
ะ